รุ่นเนี้ยมันถือว่าเป็นกระเป๋าทรงสะพายไหล่ที่เบาที่สุด ในหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาที่นิ้งทำก็ว่าได้นะคะ
เขาจะมีความแบบเหมือนมุกมุกนิดนึงอ่ะ คือ detail เขาแบบพิเศษมากๆนะคะ
ค่ะสำหรับในปี 2569 ที่จะถึงนี้นะคะ ใครที่ติดตามฮาดารามานานนะคะ และเป็นแฟนตัวยงกับเราอยู่กับเรามานานนะคะ จะยังคุ้นเคยกับผ้าซีน่าดีนะคะ ที่เราออกมาตั้งแต่รุ่น Chapter 20 เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ แล้วในปีนี้เราก็จะมีการนำผ้าซีน่ากลับมา
ในดีไซน์ใหม่ๆด้วยนะคะ เป็นผ้าที่ตัวนกเองอ่ะก็รักมากๆเลย เพราะว่าเบาสวยแล้วก็ให้ลุคที่แตกต่างจากผ้าไนลอน
ในหลาย ๆ รุ่นด้วยนะคะ คือคุณสมบัติของผ้าซีน่าเนี่ยน้องจะเป็นไนลอนนะคะ แต่จะเป็นไนลอนอัดลายค่ะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติที่เบากว่าผ้า deluxe ไนลอนด้วยนะคะ แล้วก็มีความทนทานด้วย texture การอัดลายลงไปเนาะทำให้เขาเกิดรอยยากกว่านะคะ แล้วก็กันน้ำได้ 100% เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งซีน่าเนี้ยก็จะเห็นในรุ่นที่ Active ความสปอร์ตจะอยู่ในคอนเซปต์แนวนี้นะคะ ก็รอเตรียมชมกันได้เลยนะคะ กับการกลับมาของผ้าซีน่าตัวซีน่าไนลอนที่จะมาในบางรุ่นเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ สำหรับพี่นกนะคะ Moment Series 9 ของเราในผ้าสีหน้าต้องสีนี้เลยค่ะ สีดำค่ะนะคะ คือสีดำเนี้ยมันเป็นสีที่หลาย ๆ คนจะสังเกตเนาะพี่นกเขาจะแต่งโทนตัวโทนสีนี้อยู่แล้วนะคะ คือจะเป็นแนว dark dark หน่อยเนาะ แต่ว่ายังไงสีดำในผ้าสีหน้าเนี้ยมันจะให้ทางลุคที่ sporty แล้วก็ดูเรียบหรูแบบ casual ไปในตัวด้วยนะคะนี่ว่าสีเนี้ยเหมาะกับพี่นกที่สุดเลย
นกคิดว่านิ้งน่าจะชอบในโทนสีของตัว Light Gray นะ จะเป็นสีเทาที่มีความสว่างสดใส และเป็นสีที่สวยมากๆเลยในผ้าสีหน้าเนี่ยค่ะ เขาจะมีความแบบเหมือนมุกมุกนิดนึงอ่ะ คือ detail เขาแบบพิเศษมากๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับสาวหวานสาวเรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้แบบว่า plain จนเกินไปเหมือนยังมีอะไรที่ยังน่าค้นหาอยู่นะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ
รุ่นเนี้ยมันถือว่าเป็นกระเป๋าทรงสะพายไหล่ที่เบาที่สุด ในหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาที่นิ้งทำก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของผ้าซีน่าไนลอนเนี่ยมันคือผ้าที่มีน้ำหนักเบามากกว่า deluxe ไนลอนอยู่แล้วเนาะ
ผ้านี้เราไม่ได้ทำออกมาบ่อย ล็อตล่าสุดที่ผลิตนี่น่าจะ2ปีขึ้นแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆรักในกระเป๋าที่น้ำหนักเบานะคะ กันน้ำได้ดี
แล้วมันให้ลุคที่แบบเราไม่ต้องระวังมากอะแต่ว่าด้วยตัวดีไซน์ตัวโครงกระเป๋าเนี่ยมันก็ยังอยู่ในทรงแบบว่า smart casual ที่เรายังสามารถสะพายไปทำงานได้ แต่พอถึงเวลาที่แบบเราต้องลุยต้องการความคล่องตัวน้องสามารถแปลงร่างเป็น cross body ได้ แล้วลุคที่ด้วยเนื้อผ้าเนาะที่มันแบบมันไม่ได้มีความเงาเหมือน deluxe nylon นะคะ มันก็จะเลยจะให้ลุคที่แบบสบายๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยคิดว่าใบนี้มันแบบ all in one มากๆเลยนะคะ คือแบบว่าสะพายไปทำงานก็ได้ไปท่องเที่ยวก็ได้เป็นกระเป๋าที่เหมาะสำหรับคนที่แบบ ง่ายๆ สบายๆ แบบครบจบในใบเดียวอะ
แน่นอนค่ะ
เอาจริงๆนะ ไม่รู้เป็นอะไรคือเหมือนอาจจะแบบว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเรามีการทดลองในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ วัสดุเนาะจนเราลืมผ้าตัวนี้ไปนะคะ แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าน้องอ่ะเคยเป็นหนึ่งในแบบลูก love ของใครหลาย ๆ คนอ่ะหลังจากที่เราทำการแบบ survey เนาะแบบถามลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าหลาย ๆ คนน่ะคิดถึงผ้าซีน่ามากนะคะ
ในปีนี้นะคะ ลูกค้าฮาดาราก็จะได้พบกับผ้าซีน่า
ตั้งตารอได้เลยว่าอาจจะเห็นน้องกลับมาในหลาย ๆ รุ่นในปีนี้ค่ะ